เลดวอเตอร์ทาวน์ช่วยเหลือหรอ เมื่อไม่กี่เดือนก่อน ลูกศิษย์ของข้าพเจ้าออกไปรวบรวมซื้อวัตถุดิบและทรัพยากร หนึ่งในทีมกำลังเดินทางกลับ ผู้ปลูกฝังจากหอคอยเงาโลหิตซุ่มโจมตี ทีมแทบไม่สามารถป้องกันการซุ่มโจมตีได้ พวกเขาถูกปิดล้อมในเมืองฮงซุย ซึ่งอยู่ห่างจากนิกายสามไมล์ ยากที่จะหลบหนีเลยปล่อยข่าวขอความช่วยเหลือจากนิกาย หอคอยฮงซุย นั่นคือเมืองเรดวอเตอร์ ข้าคิดว่าเมืองที่ถูกผู้ฝึกฝนปีศาจซุ่มโจมตีกำลังตกอยู่ในอันตราย แต่นี่หรือคือผลลัพธ์ สมุดงานบอกว่าอาณาจักรเสาสองแห่งถูกทำลายไปแล้ว แต่ไม่เป็นไร มีคนโวยวายออกมานานแล้ว เฮ้ เราตกลงกันแล้วว่าข้าจะเลี้ยงอาหารค่ำเจ้า แต่เจ้าต้องทำงานกับข้า อร่อย อร่อย ท่านคะ อาหารจานใหม่มาแล้ว เฉินเฟย เจ้าสั่งอาหารเพิ่มเหรอ จะเป็นไปได้ยังไง ข้าแทบจะไม่เหลือเงินแล้วนะ นายท่านคะ นี่คือสมบัติของร้านอาหารของเรา หม้อแผนที่สีน้ำแดง แล้วสั่งหม้อนี้ด้วยเหรอ ไม่ว่าท่านจะสั่งหรือไม่ สามารถดูได้จากการแต่งกาย พวกท่านมาจากนิกายหยวนโม่ พวกเราฮงสุยได้รับการคุ้มครองจากนิกาย ดังนั้นเราจึงควรมีความกตัญญู งดงามมาก แม้แต่ถนนที่ไม่มีผู้คนก็ยังมี ถนนสายนั้นคือสายเลือดแห่งจิตวิญญาณ แต่ผู้ฝึกฝนไม่ต้องกังวลเรื่องนี้ ท่านอยากจะลองนั่งบนพื้นดูไหม ข้ามีสมบัติที่ผู้จัดการคนก่อนทิ้งไว้เพื่อเข้าไปดูข้างในหม้อ เจ้า ไม่จำเป็น นายท่าน ท่านโง่เขลาจริงๆ นั่นคืออะไร สนุกไหม ถ้าเจ้าไม่ต้องการ งั้นข้าขอ ตามที่คิดไว้ ชาวเมืองที่รอดชีวิตจากภายใต้การคุ้มครองของนิกายหยวนโม่ ทักษะการบริการของพวกเขาแข็งแกร่งมาก ไม่ว่าจะฟรีหรือไม่ ข้าขอปฏิเสธ ท่านคะ ในที่สุดท่านก็มาถึงแล้ว ท่านผู้นี้รอท่านมายาวนาน เจ้าเป็นใครข้าไม่รู้จักเจ้า เฉินเฟย ผู้หญิงคนนี้เป็นหนี้รักของเจ้าใช่ไหม มันจบแล้ว สาวน้อย เจ้าจำผิดคนแล้ว นายน้อยไม่ใช่คนที่สำนักหยวนโม่ส่งมาหรอกเหรอ มันเกี่ยวกับภารกิจในเมืองเรดวอเตอร์หรือเปล่า เจ้าเป็นคนส่งขอความช่วยเหลือใช่ไหม เพราะเหตุใดคนจากหอคอยเงาโลหิตถึงซุ่มโจมตีเจ้า เจ้าเมืองของเราส่งสัญญาณ ส่วนเหตุผลที่ซุ่มโจมตีพวกเรานั้นข้าไม่รู้จริงๆ เราไม่มีสมบัติอยู่กับตัว และไม่มีใครมีความบาดหมางกันทางสายเลือดกับหอคอยเงาโลหิต ข้าไม่รู้จริงๆว่าพวกเขามีเจตนาอะไรถ้าไม่ใช่เพราะความพยายามอย่างสิ้นหวังของท่านผู้ฝึกฝนที่ปกป้องเรา ข้าและเพื่อนอีกสองคนคงจะตายไปนานแล้ว เดิมทีเราอยากจะซ่อนตัวในเมืองเรดวอเตอร์สักพัก และให้ความช่วยเหลือของอาวุธวิเศษเพื่อซ่อนลมหายใจของเรา จากนั้นจึงออกมาเป็นจากนั้นจึงออกมาหลังจากที่ผู้ฝึกฝนหอคอยเงาโลหิตออกไป แต่ข้าไม่คิดว่าพวกเขาจะตั้งใจอยู่ที่นี่ ทำให้พวกเราไม่สามารถหลบหนีออกไปได้ มัคคนายกแตกต่างจากนิกายปีศาจอื่นๆ ตรงที่เขาไม่เสียสละผู้ใต้บังคับบัญชาเพื่อปกป้องตัวเอง ไม่ใช่นิกายปีศาจทุกนิกายที่เห็นแก่ตัว เช่นเดียวกับเจ้าและข้า มัคคนายกเพียงคนเดียวสามารถสกัดกั้นผู้ฝึกฝนได้ แต่ความแข็งแกร่งของอีกฝ่ายไม่ได้แข็งแกร่งมากนัก แต่เหตุใดปรมาจารย์ลัทธิเต๋าสองคนที่มาช่วยเหลือไม่ออก แต่เหตุใดปรมาจารย์ลัทธิเต๋าสองคนที่มาช่วยเหลือไม่กลับออกมาอีกเลย พวกเขาติดกับดักและซุ่มโจมตีเจ้าหรือเปล่า เช่นเดียวกับที่เพื่อนลัทธิเต๋ากล่าวไว้ ผู้คนจากหอคอยปลอมตัวเป็นคนในเมืองและปรมาจารย์ลัทธิเต๋าสองคนก็ไม่ได้เตรียมตัว ลูกศิษย์ที่เป็นเพื่อนของข้าต้องตายอย่างอนาถเพราะข้า แต่ข้าก็จะซ่อนตัวไว้เพื่อปกป้องตัวเอง ทันทีที่ได้พบกับนายท่าน ในที่สุดข้าก็เข้าใจแล้วว่าข้าถอยไม่ได้อีกต่อไป คือข้ารู้สึกไม่ดี ตราบใดที่ท่านช่วยเราหลบหนี จากนี้ไปข้าขอเป็นวัวหรือม้าเคียงข้างท่านตลอดไป เจ้าเจ้าเจ้าลุกขึ้น ไม่ต้องห่วงหรอก เราไม่ได้นั่งรอความตาย ตอนนี้เราได้จับจ้องร่องรอยของผู้ฝึกฝนหอคอยเงาโลหิตในเมืองแล้ว เราพบศัตรูและเราสามารถซุ่มโจมตีพวกมันได้ตามลำดับ โอเค โอเค ข้าตกลง ลุกขึ้นเร็วเข้า ขอบคุณนายท่าน ตามข้อมูลพวกเขาจะพบกันประมาณสี่ชั่วโมงทุกคืนในบ้านหลังใหญ่ทางตะวันตกเฉียงใต้ของเมือง เราจะใช้โอกาสนี้ซุ่มโจมตีในบ้านล่วงหน้า และฆ่าเขาด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียว เข้าใจแล้ว เจ้ากลับไปก่อนแล้วแจ้งอีกสองคน คืนนี้เราจะได้พบกันอีกนะ ผู้หญิงคนนั้นไม่ว่าขอบเขตหรือระดับพลังยุทธของเธอจะเป็นเช่นไร มั่นใจว่าเราสามารถช่วยเธอได้ ซึ่งไม่น่าเชื่อถือ เจ้ากำลังจะทำอะไร ไปที่นัดหมาย นี่เป็นเบาะแสเดียวที่เกี่ยวข้องกับภารกิจที่เราจะได้รับมา อยากไปแน่นอน จะมีเรื่องบังเอิญแบบนี้เกิดขึ้นในโลกได้อย่างไร ถ้ามีอะไรต้องทำข้าจะไปก่อน เจ้าสองคนต้องซ่อนตัวไว้ข้างหลังข้าอย่างเชื่อฟัง และอย่าทำให้ตัวเองตกอยู่ในความเสี่ยง โล่มนุษย์ นี่คือสถานที่ที่ตกลงกันไว้ กลิ่นนี้มันหอมอะไรขนาดนี้ ไม่ กลิ่นนี้ เวียนหัวจังเลย เสี่ยหลี เอ๊ะ ทำไมกัน เคล็ดลับนี้มีประโยชน์จริงๆ อยู่อี้ป๋อ ทักษะการทำพิษของเจ้าแย่ลงเรื่อยๆเลยนะ ยังมีอีกคนหนึ่งที่ไม่สลบ จะรีบไปทำไม ฮิฮิ ข้าเดาถูกแล้ว ผู้หญิงคนนี้ชื่ออยู่อี้ป๋อตัวปัญหา อุ๊ย พิษนี้รุนแรงมาก โอ้ย เจ้าเป็นใครกันแน่ ทำไมข้าถึงขยับไม่ได้ เราเหรอ แน่นอน เราเป็นเพื่อนร่วมศิษย์ของเจ้าไง บอกตามตรงว่าไม่มีการซุ่มโจมตีเลย มัคคนายกที่เป็นผู้นำทีมของเราก็ไม่ตายเช่นกัน เขาส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือเพื่อล่อเจ้ามาที่นี่ ทำไมเจ้าถึงทำแบบนี้ เอ๊ะ เจ้าเป็นผู้ฝึกฝนปีศาจไม่ใช่หรือ ทำไมไม่รู้ความหมายคืออะไร แน่นอนว่ามันคือคำขอบคุณ เอ่อ นิกายเหยินโม่กล่าวกันว่าเป็นนิกายที่มีชื่อเสียง แต่มีช่องว่างขนาดใหญ่ระหว่างระดับบนและล่าง ผู้ที่มีระดับพลังยุทธสูงสามารถรับทรัพยากรมากมายได้อย่างง่ายดาย แล้วพวกเราลูกศิษย์ขอบ และพวกเราลูกศิษย์ของขอบเขตธรรมธรรมดาล่ะ เราใช้เวลามากกว่าสองเดือนในภารกิจนี้เพื่อรวบรวมวัตถุดิบ แต่รางวัลที่เราได้รับคือยาอายุวัฒนะคุณภาพต่ำเพียงหนึ่งขวดหรือสองขวดเท่านั้น เราจะไม่ทำแบบนี้เลยถ้ามันยุติธรรม และในบรรดาคนนอกรีตวิธีที่ง่ายที่สุดคือการดักจับและฆ่าลูกศิษย์ไม่ใช่หรือ การฆ่าลูกศิษย์ขอบเขตธรรมและได้รับทรัพย์สมบัติทั้งหมดอย่างน้อยจะช่วยให้พวกข้าได้ฝึกฝนเป็นเวลาหนึ่งปี ในช่วงนี้เราทำเงินได้มากมาย หลังจากอยู่นิกายดาบมานานข้าเกือบลืมไปเลยว่านิกายปีศาจมีความยุติธรรมอะไรบ้าง แต่ทำไมกับดักที่ทำร้ายสมาชิกนิกายจึงวางอยู่ในเมืองฮงซุย สถานที่แห่งนี้อยู่ใกล้กับนิกายมาก เจ้าไม่กลัวว่าจะถูกเจอตัวหรอ ถ้าระยะห่างอยู่ใกล้ขึ้น การขอความช่วยเหลือที่ประสบความสำเร็จจะไม่ดูน่าสงสัยเกินไป และความยากของงานจะลดลงบนพื้นผิว ดังนั้นจะดึงดูดผู้ฝึกฝนที่อ่อนแอกว่า หากมีใครมาที่นี่ซึ่งแข็งแกร่งเกินไป เราก็จะไม่ถูกเปิดเผยโดยตรง แต่ภารกิจนี้ได้ทำลายกำลังเสริมไปหลายชุดแล้ว เช่นเดียวกับผู้ปลูกฝังขอบเขตเต๋าสองคน ถ้าสิ่งนี้ยังคงดำเนินต่อไป ไม่ช้าก็เร็วนิกายจะส่งคนมาทำการสอบสวนอย่างละเอียด แล้วเจ้าแน่ใจหรอว่าจะไม่ถูกเปิดเผย ฮะ เจ้าไม่จำเป็นต้องกังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้หรอกพี่ชาย นายท่านต้าเหยียนท่านออกมาแล้ว ท่านคะ ข้ารอท่านมานานแล้ว เจ้าไม่เบื่อคำพูดแบบนี้บ้างหรือไง นิกายหยวนโม่ทิ้งข้าไว้ตามลำพัง แต่ก็มีที่อยู่เป็นของตัวเอง พวกเขาล้วนเป็นนิกายหลักของนิกายปีศาจ ไม่ใช่ว่าพวกเขากำลังยุ่งวุ่นวายนะพี่ชาย เจ้าคิดอย่างนั้นเหรอ อืม เจ้าเข้าไปหลบภายในหอคอยเงาโลหิตใช่ไหม ฉลาดมาก เจ้าเห็นมันไหม นี่คืออาวุธซูหยิน หอคอยสายฟ้า มันสามารถปล่อยสายฟ้าได้ทันที ทำให้ผู้ฝึกฝนขอบเขตเต๋าสูญเสียพลังการต่อสู้ ตราบใดที่พวกเขาไม่ใช่ผู้ฝึกฝนในขอบเขตสวรรค์ ก็ไม่มีใครในอาณาจักรใดสามารถทำอะไรข้าได้ ในนิกายหยวนโม่เราจะไม่มีวันได้สัมผัสสมบัติเช่นนี้ในชีวิตนี้ แต่ในหอคอยเงาโลหิต นี่เป็นเพียงรางวัลแบบสุ่มจากภารกิจ สุดยอดมาก เจ้าโชคดีที่เจ้ายังสามารถสัมผัสพลังของอาวุธเวทมนต์ของผู้ฝึกฝนเต่าได้ก่อนที่เจ้าจะตาย อย่าสงสารข้าเพียงเพราะข้าเป็นดอกไม้ที่บอบบาง โอ้ย เจ็บหัวชะมัด ที่แท้ทั้งหมดนี้เกี่ยวกับการเอาเปรียบผู้อื่น เจ้าเป็นขยะที่ทำร้ายเพื่อนร่วมนิกายของเจ้า ข้าจะพาเจ้ากลับไปที่นิกายเพื่อลงโทษ ลืมเสียหลีกับไถชูลี่ไปเลย ทำไมเจ้าถึงได้ เราต้องมีความระมัดระวังอยู่แล้ว โดยธรรมชาติแล้วเราจะไม่เวียนหัวจริงๆ พิษชื่ออะไร ใช้ยาพิษแบบไหน ข้าไม่ได้เตรียมตัวมาก่อนเลยนะ ตื่นแล้วสินะ เจ้าคนทรยศ ถ้ามีสิ่งใดมาขวางทางข้าก็อย่าได้คิดหนี อาวุธเวทมนต์ขอบเขตเต๋า นี่นะ ในที่สุดก็ได้กลับชาติไปเกิด หอคอยเงาโลหิต ข้าขอขอบคุณบรรพบุรุษทั้งแปด ทำตามคำสั่งของข้า ฮะ เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้น ข้าก็ไม่แน่ใจ